สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Realm ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับข้อมูลยานยนต์ นวัตกรรมทางการเกษตรและเทคโนโลยีเครื่องจักรรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามีอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจจากประเทศเกาหลีใต้มาฝากกัน นั่นคือฮิซองแทรกเตอร์รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นแทรกเตอร์ที่กำลังได้รับความสนใจจากเกษตรกรหลายประเทศด้วยสมรรถนะที่โดดเด่น เทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพ ฮิซองแทรกเตอร์ 2025 ได้รับการพัฒนาโดยเน้นความทนทานและประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นดีเซลกำลังสูงพร้อมระบบประหยัดน้ำมัน ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อย เหมาะสำหรับงานเกษตรที่ต้องการแรงบิดสูง เช่นไถพรวนยอกล่อง หรือใช้ลากอุปกรณ์เสริมขนาดใหญ่ โครงสร้างตัวรถทำจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง ช่วยให้ทนต่อการสั่นสะเทือนและแรงกระแทกจากการทำงานในพื้นที่ขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยม หนึ่งในจุดเด่นของฮิซองแทรกเตอร์คือระบบเกียร์ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แม้ผู้ที่ไม่เคยขับแทรกเตอร์มาก่อนก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มีทั้งระบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์กึ่งอัตโนมัติให้เลือกตามความเหมาะสมของงาน และยังมีระบบควบคุมความเร็วคงที่ ช่วยให้การทำงานในพื้นที่กว้างเป็นไปอย่างราบรื่นไม่สะดุด ห้องโดยสารของฮิซองแทรกเตอร์ 2025 ได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจต่อผู้ใช้งาน เบาะนั่งปรับได้หลายระดับพร้อมระบบกันสะเทือน ลดความเมื่อยล้าแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง แผงควบคุมจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ผู้ขับมองเห็นข้อมูลสำคัญได้ชัดเจน เช่นรอบเครื่องอุณหภูมิและปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงกระจกบานกว้างช่วยให้ทัศนวิสัยดี และยังมีระบบปรับอากาศในบางรุ่นย่อย เหมาะสำหรับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางด้านเทคโนโลยีฮิซองแทรกเตอร์รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบไฮดรอลิกที่ทรงพลัง สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงน้ำหนักมากได้อย่างมั่นคง และยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เกษตรอัจฉริยะ เช่นระบบปลูกพืชอัตโนมัติหรือเครื่องพ่นสารแบบควบคุมด้วย GPS ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดการใช้แรงงานคน ในเรื่องความปลอดภัยฮิซองแทรกเตอร์ไม่มองข้ามมีโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำหรือ ROPS และยังติดตั้งระบบเบรกคู่ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ทำให้หยุดรถได้มั่นใจแม้จะบรรทุกหนักหรือวิ่งบนพื้นลาดชัน ระบบไฟส่องสว่างเลดรอบคันช่วยให้ทำงานในเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อยได้อย่างปลอดภัย เมื่อพูดถึงราคาหลายคนอาจสงสัยว่าแทรกเตอร์เกาหลีใต้อย่างฮิซองแทรกเตอร์ 2025 จะมีราคาสูงหรือไม่ซึ่งความจริงแล้วถือว่าราคาแข่งขันได้มาก ในตลาดประเทศไทยราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 980,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1,350,000 บาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดแรงม้าอุปกรณ์เสริมและฟังก์ชันที่เลือกติดตั้งหากเปรียบเทียบกับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับแล้วถือว่าคุ้มค่ามาก เกษตรกรที่ได้ทดลองใช้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าฮิซองแทรกเตอร์ให้ความรู้สึกมั่นคงและกำลังเครื่องแรงดึงดี สามารถทำงานในพื้นที่ที่เครื่องรุ่นอื่นอาจลุยได้ยาก และการบำรุงรักษาก็ทำได้ง่ายไม่ซับซ้อนอะไหล่เริ่มมีจำหน่ายในหลายจังหวัดทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงในระยะยาว สำหรับปี 2025 นี้ฮิซองแทรกเตอร์ยังมีแผนจะเปิดตัวรุ่นพิเศษที่ใช้พลังงานไฮบริดเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ซึ่งนับว่าเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลเกษตรที่กำลังปรับตัวเข้าสู่ยุคการเกษตรสีเขียวอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งกำลังเครื่อง ความทนทานเทคโนโลยีสมัยใหม่และราคาที่สมเหตุสมผลฮิซองแทรกเตอร์ 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะช่วยให้การทำงานเกษตรของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Realm เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่จากทั่วโลก และถ้าคุณมีประสบการณ์หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับฮิซองแทรกเตอร์ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่าง เราจะนำข้อมูลของคุณมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเกษตรกรได้รู้กันแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ